ไปลองกินอาหารร้านเจ๊กบนำทีมโดยเจสมิธทัวร์นะคะ หลังจากที่พานาไอไปหาคุณหมอเสร็จเรียบร้อย ท้องก็เริ่มหิวนะคะ มากันที่ร้านเจ๊กบเลย วันนี้จะเจอเจ๊กบไหม ไม่เจอนะคะ เจอแต่หยาดๆเขา มาถึงร้านด้วยความโมโหหิวและก็ตาล่ายนะคะพากันสั่งลงแบบเต็มที่เต็มโต๊ะไปหมดเลยจนว่าเจ้าของร้านบอกว่าขยายโต๊ะไหมอ่ะก็ได้ขยับขยายโต๊ะกันมาแบบนี้นะคะ สิ่งที่แนะนำอยากจะให้สั่งเลยก็คือโอ้โหดูนั่นก่อนหน้านั้นก็คือต้มยำค่ะผักบอทันต้มยำกุ้งนะคะ และกุ้งทอดกระเทียมน้ำมันฉ่ำๆแบบนี้ แต่ว่ารสชาติแบบแซ่บมากเคยแนะนำเลยต้องสั่งต้องสั่งจริง ๆ วันนั้นสั่งไปประมาณ 4-5 อย่าง 5-6 อย่างได้มั้งคะแล้วก็มีเบิ้ลด้วยก็คือต้มยำกุ้งนั่นเอง แล้วก็มีทอดมันแบบนี้นะคะ ก็แนะนำให้สั่งเขาขายเป็นชุดนะ ชุดละ100และนี่ไข่เจียวที่พวกเราสั่งไป ฟูๆกรอบๆจริง ๆทำกินเองที่บ้านก็ได้นะคะ แต่ว่ามันไม่อร่อยเท่าสั่งคนอื่น สั่งที่ร้านทำนี่คือต้มยำกุ้งชามที่2ค่ะของพวกเรา